นี่คือนาย Ulrich Schnaft ครับ เขาเป็นเด็กชายชาวเยอรมันที่ถูกแม่เอาใส่ตะกร้า แล้วก็ไปวางทิ้งไว้หน้าบ้านเด็กกำพร้าตั้งแต่เกิด ด้วยความที่เขาเกิดมาเป็นเด็กกำพร้าครับ เขาก็เกิดและก็โตมากับแนวคิดที่ว่าเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง เขาจะต้องประสบความสำเร็จ และเขาจะต้องมีอนาคตที่ดีพอนาซีปาร์ตี้เริ่มเข้ามามีบทบาทในเยอรมัน อัลริชก็เริ่มเห็นแสงสว่างครับ ถ้าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนาซีที่กำลังรุ่งโรจน์แล้วก็หน้าที่การงานของเขามันจะต้องได้ดิบได้ดี และมันจะต้องมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่อย่างแน่นอน นายอัลริชก็เลยไปสมัครเป็นทหารหน่วย Waffen SS ครับ หรือว่ากองกำลังติดอาวุธของหน่วย Schutzstaffel หรือก็คือ SS นั่นแหละ เวลาเราดูหนังสงครามโลกเนี่ยมันจะมีทั้งทหารเยอรมันปกติแล้วก็ทหาร SS เนาะแล้ว2หน่วยนี้มันต่างกันยังไง ทหารเยอรมันปกติครับขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมของเยอรมันต่อสู้เพื่อประเทศเยอรมัน ในขณะที่หน่วย SS ครับขึ้นตรงกับนาซีปาร์ตี้ต่อสู้เพื่อพี่หนวดจิ๋มอัลริชที่เป็นทหารแล้วก็ถูกส่งไปรบหลายที่ครับ เขาโดนส่งไปรัสเซีย ไปยูโกสลาเวีย ไปอิตาลี และเขาก็รอดมาได้ทุกครั้ง พอสงครามโลกครั้งที่ 2 จบครับ เยอรมันที่รุ่งโรจน์กลายเป็นเยอรมันที่ลุ่งลิ่ง ก็ตามภาษาผู้แพ้สงครามนะโครงสร้างพื้นฐานในประเทศพังหมด เศรษฐกิจล้มระเนระนาดทุกอย่างพังทลาย อัลริชที่โดนอเมริกาจับเป็นเชลยสงครามก็ถูกปล่อยตัวออกมา แล้วก็กลับมาเยอรมันอัลริชก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ราคาถูกๆอยู่ ซึ่งเขาก็มี roommate อยู่คนหนึ่งครับ และ roommate คนนี้เป็นคนยิว ในขณะที่ชาวเยอรมันส่วนใหญ่รวมถึงอัลริชเนี่ยแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน แทบจะไม่มีกินกันอยู่แล้ว แต่ roommate ของเขากลับกินดีอยู่ดีครับ ชาวยิวส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะได้รับความช่วยเหลือจาก Organization ของพวกคนยิวครับ ที่คอยให้การ support ให้ความช่วยเหลือเรื่องอาหาร การเงิน แล้วก็คอยเยียวยากับผู้รอดชีวิตจากโฮโลคอสต์มาได้ไอความแตกต่างนี้มันทำให้อัลริชตาสว่างครับว่าเยอรมันไม่มีอนาคตอีกต่อไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะอยู่รอด ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้รับการเยียวยา ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมีกินแล้วก็เขาจะต้องกลายเป็นคนยิวสิอดีตนายทหารหน่วย SS คนนี้ก็เลยสร้างตัวตนใหม่ของเขาขึ้นมาครับ ชื่อใหม่ของเขาคือนายกราเวียลไวส์แมน ชื่อโคตรเท่โปรไฟล์ของเขาคือชาวยิวผมทองที่หน้าโคตรเยอรมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากโฮโลคอสต์มาได้ แล้วเขาก็ไปขอรับเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาจาก Jewish Organization ทั้งหลาย แล้วก็เริ่มกลับมาตั้งตัวได้ ในเมื่อเป็นคนยิวแล้วสบาย งั้นนายอัลริชของเราก็เลยตัดสินใจ งั้นเขาเป็นคนยิวไปตลอดชีวิตเลยละกัน กาเวียลไวส์แมนจะเป็นชื่อใหม่ถาวรของเขานับจากนี้เป็นต้นไป ตอนนั้นเองครับเป็นช่วงที่ชาวยิวทั่วทุกหนทุกแห่งเนี่ยแห่กันย้ายไปปาเลสไตน์ซึ่งตอนนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเนาะชาวยิวกำลังจะมีประเทศเป็นของตัวเองในเร็วๆนี้ครับและด้วยความที่นายอัลริชของเราตอนนี้ก็เป็นคนยิวกับเขาด้วยเขามั่นใจครับว่าอนาคตที่สดใส มันจะต้องรอเขาอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนนายอัลลิชของเราก็เลยลักลอบขึ้นเรือเข้าเมืองผิดกฎหมายไปปาเลสไตน์แต่ว่าก่อนเขาจะถึงฝั่งฝันครับเขาโดนยามชายฝั่งของอังกฤษจับได้ซะก่อนแล้วก็ถูกจับไปขังด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะคนยิวจากทั่วทุกคนทุกแห่งแห่กันอพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายมาปาเลสไตน์กันหมดเพราะฉะนั้นอังกฤษก็เลยสร้างค่ายสำหรับขังชาวยิวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายโดยเฉพาะอัลลิชก็กลายเป็นหนึ่งในนักโทษของค่ายนี้ครับตอนนี้เขาเป็นอดีตทหารเยอรมันคนเดียวที่หลงอยู่ในดงตีนชาวยิวกว่า 50,000 คนในค่ายและเวลาก็ผ่านไปครับ เวลาผ่านไป 2 ปี อิสราเอลกลายเป็นประเทศ และอัลลิชก็ได้รับอิสระ เขาก็ไปสมัครเข้า IDF ครับ หรือเรียกเท่ๆก็คือ Israel Defense Force หรือว่ากองทัพอิสราเอลนั่นแหละ และเขาก็ถูกส่งไปรบหลายที่ครับ ด้วยความที่เขาเป็นอดีตนายทหารที่ผ่านมาหลายสมรภูมิ ประสบการณ์เขามันโชกโชนอยู่แล้วครับ เขาก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างไว จากทหารธรรมดาธรรมดากลายเป็นนายทหารที่ยศสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้อัลลิชเป็นร้อยเอกแล้วครับ และเขามั่นใจว่าเขามาถูกทางละ สักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นนายพลของกองทัพอิสราเอลให้ได้ ตัดภาพมาที่หน่วยที่ชื่อว่าชาบาครับ ให้นึกภาพว่ามันคือ FBI เวอร์ชันอิสราเอลละกัน เขาสั่งเบรกการเลื่อนขั้นของนายกราเวียลไวส์แมนครับ หรือก็คือนายอัลลิชของเรานั่นแหละ เพราะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นผู้ชายผมทอง หน้าโคตรเยอรมัน และเขาก็หา background ย้อนหลังของมันไม่เจอ ว่ามันมาจากไหน แล้วช่วงนั้นเนี่ยมันดันเป็นช่วงเดียวกันกับที่อัลลิชไปปาร์ตี้กินเหล้ากับเพื่อนๆเขาครับ แล้วอัลลิชเป็นคนที่เมาแล้วเรื้อน พอเขาเมาได้ที่ครับ เขาก็ควักรูปถ่ายเก่าๆของเขาขึ้นมาอวดเพื่อนเขา มันเป็นรูปถ่ายของเขาในเครื่องแบบนายทหารเยอรมันครับ เรื่องรูปถ่ายอันนี้ก็ไปถึงหูหัวหน้าเขา ซึ่งแน่นอนว่านายอัลลิชของเราก็แก้ตัวว่าอ๋อ มันเป็นเครื่องแบบ costume วันฮาโลวีนเฉยๆครับนาย ไม่มีอะไรหรอกจริงๆ แล้วเนี่ยการที่จะคิดเล่นๆว่าร้อยเอกของกองทัพอิสราเอลจะเป็นอดีตทหารเยอรมัน มันก็เป็นเรื่องไร้สาระอยู่แล้วเนาะแต่มันดันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่หน่วยชาบักเขาหา background ย้อนหลังของไอ้หมอนี่ไม่เจอ ไหนจะเรื่องรูปหลุด ไหนจะเรื่องผมทอง ไหนจะเรื่องที่หน้าโคตรเยอรมันเลย สุดท้าย IDF ก็ปลดอัลลิชออกจากตำแหน่งครับ ตอนนี้นายอัลลิชของเราเขาโกรธละ เขาโกรธอิสราเอล เขาโกรธ IDF เขาโกรธที่อนาคตอันสดใสของเขามันถูกทำลาย ระหว่างที่นายอัลลิชของเรากำลังวางแผนอนาคตของเขาใหม่อีกครั้งครับ เขาก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์ราคาถูกๆอยู่ ซึ่งเจ้าของเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาชาวเยอรมันที่อพยพมาอิสราเอล และนายอัลลิชของเราครับ เขาก็ไปเล่นชู้กับเมียเจ้าของอพาร์ตเมนต์ พอเจ้าของอพาร์ตเมนต์จับได้ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็ไล่อัลลิชออกจากอพาร์ตเมนต์ เมียเจ้าของอพาร์ตเมนต์ ก็หนีตามอัลลิชไปด้วย ช่วงนั้นเองครับเป็นช่วงเดียวกันกับที่เยอรมันตะวันตกกำลังกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง ความเป็นอยู่ในเยอรมันตะวันตกกลับมาดีละ และอัลลิชก็เลยตัดสินใจในเมื่ออิสราเอลไม่มีอนาคตอีกต่อไปแล้ว งั้นเขากลับเยอรมันก็ได้วะพอเขามาถึงตม.เยอรมันปุ๊บ ปรากฏว่าเขาเข้าประเทศตัวเองไม่ได้ซะอย่างนั้น ด้วยความที่ตอนนี้นายอัลลิชของเราคือนายกราเวียลไวส์แมน และเขาถือพาสปอร์ตของอิสราเอลอยู่ ตอนนั้นอิสราเอลกำลังบอยคอตเยอรมันอยู่ และพาสปอร์ตของคนอิสราเอลใช้เข้าเยอรมันไม่ได้ เมียเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เป็นคนเยอรมันอยู่แล้ว แล้วก็มีพาสปอร์ตเยอรมันอยู่ ก็ตัดสินใจทิ้งอัลลิชครับ แล้วก็เข้าเยอรมันไปคนเดียวอัลลิชที่เข้าเยอรมันไม่ได้ก็เลยไปสถานกงสุลเยอรมันในอิตาลีเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือนายทหารเยอรมันที่สวมรอยเป็นคนยิวต่างหากล่ะไม่มีใครเชื่อเขาครับตอนนี้อัลลิชตังหมดแล้วเขาติดแงกอยู่ในอิตาลีเขากลับเยอรมันไม่ได้และอิสราเอลก็ไม่มีอนาคตรอเขาอยู่เขาก็เลยตัดสินใจไปสถานกงสุลอียิปต์ในอิตาลีแทนแล้วก็ไปเสนอขายความลับของ IDF ทั้งหมดให้อียิปต์ฟังอียิปต์ที่ตอนนั้นเป็นศัตรูกับอิสราเอลอยู่แล้วก็ happy ครับอูริชขายข้อมูลทั้งหมดเท่าที่เขามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบการฝึกทหาร location ฐานทัพเทคโนโลยีอาวุธต่างๆทางอียิปต์ happy มากครับแล้วก็เสนองานให้อัลลิชว่าอัลลิชคุณสนใจจะเป็น spy สอดแนมอิสราเอลให้กับทางอียิปต์ไหมสำหรับอัลลิชครับอาชีพ spy มันก็ไม่เลวนะมันอาจจะมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ก็ได้ใครจะรู้แต่ว่าตอนนี้ครับเขาตั้งหน้าตั้งตาจะกลับเยอรมันอย่างเดียวอัลลิชก็เลยปฏิเสธไปทางอียิปต์ก็โอเคแล้วก็ส่งอัลลิชกลับเยอรมันสมใจอยากพออัลลิชกลับมาเยอรมันครับเขาก็ไปตามง้อภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์คนที่เขาเล่นชู้ด้วยนั่นแหละแต่ว่าภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่เล่นด้วยแล้วครับครั้งนี้นายอัลลิชแฮลครับเขาเศร้าแต่ก็ไม่นานหรอกครับหลังจากนั้นไม่นานเขาได้ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาดีมากๆผู้หญิงคนนี้แนะนำให้เขารู้จักกับผู้ชายชาวอิรักคนหนึ่งครับชื่อว่าอัดนันอัลลิชกับอัดนันก็ไปกินข้าวกันครับแล้วอยู่ดีๆอัดนันก็ทำบัตรของเขาหล่นอัลลิชเหลือบไปเห็นบัตรของอัดนันพอดีครับมันเป็นบัตรของนายทหารอิรักตอนนี้นายทหารอิรักที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเขา เขานึกย้อนไปถึงตอนที่อียิปต์เสนองาน spy ให้กับเขาครับอาชีพ spy มันก็ไม่เลวนะแถมโอกาสครั้งที่2มันนั่งอยู่ตรงหน้าเขาขนาดนี้แล้วไม่คว้าไว้ก็ไม่ได้ปะอัลลิชก็เลยเริ่มเล่าเรื่องครับว่าเขาเคยปลอมตัวเข้าไปเป็นคนอิสราเอลเคยเป็นทหารของ IDF และเขาก็เอาข้อมูลของ IDF ไปขายให้อียิปต์และอัลลิชก็เสนอตัวครับว่าผมสนใจจะเป็น spy ให้กับคุณคอยสอดแนมอิสราเอลให้กับอิรักแน่นอนครับว่าอัดนันที่เป็นนายทหารของอิรักก็ต้องตอบตกลงอยู่แล้วประเทศ2ประเทศนี้เขาเป็นศัตรูกันและอยู่ดีๆมีคนมาเสนอตัวเป็น spy แบบนี้ทำไมเขาจะไม่เอาล่ะอัดนันก็เตรียมพาสปอร์ตอิสราเอลแล้วก็เตรียมตัวตนใหม่ให้อัลลิชพร้อมครับอัลลิชก็นั่งเครื่องไปลงที่เทลอาวีฟครับอาชีพ spy วันแรกของเขา เริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่จะต้องเป็นก้าวสำคัญในชีวิตของเขาอย่างแน่นอนอัลลิชก็ก้าวเท้าออกจากสนามบินครับก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปโดนรวบ เขาแตกครับแล้วเขาแตกได้ไงอ่ะเขาไปพลาดตอนไหน เราต้องกรอเรื่องของเราย้อนกลับไปตอนที่อัลลิชติดตมเยอรมันครับตอนนั้นภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ทิ้งเขาแล้วก็เข้าเยอรมันมาคนเดียวเนาะในขณะที่อัลลิชกำลังยุ่งอยู่กับการขายข้อมูลของ IDF ให้กับทางอียิปต์ภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์คนนี้ครับเขาก็กลับไปคืนดีกับสามีเขาแล้วทั้งคู่ก็ย้ายกลับมาอยู่เยอรมันด้วยกันพออัลลิชกลับมาเยอรมันปุ๊บอัลลิชก็มาง้อภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ครับอัลลิชเขาเชื่อว่าผู้หญิงชอบคนจริงใจครับเพราะฉะนั้นอัลลิชก็เลยเปิดใจเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนยิวที่ชื่อโคตรเท่อย่างกาเบรียลไวส์แมนหรอกจริงๆแล้วผมชื่อว่าอัลลิชเชฟและผมก็เป็นคนเยอรมันเหมือนคุณแล้วก็เป็นอดีตทหาร SS นั่นแหละภรรยาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ตกใจครับเขารับความจริงใจนี้ไม่ได้เขาก็เลยเอาเรื่องของอัลลิชเนี่ยไปเล่าให้สามีตัวเองฟังไอ้เจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่โดน NTR ก็เลยเอาคืนครับเขาเขียนจดหมายเล่าเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับอัลลิชส่งไปให้เชอร์บักหรือว่า FBI เวอร์ชันอิสราเอลนั่นแหละพออิสราเอลได้จดหมายปุ๊บอิสราเอลก็ยกนิ้วกลางให้ทันทีครับเขารับเรื่องนี้ไม่ได้อดีตทหารนาซีแฝงตัวเข้ามาอยู่ในกองทัพของเขาแล้วยังเอาข้อมูลกองทัพของเขาไปขายให้กับอียิปต์อีกโมซาดก็เลยส่งคนไป standby เตรียมเก็บอัลลิชทุกเมื่อแต่ว่าสุดท้ายเขาเปลี่ยนใจครับไม่เอาละจับตายจับเป็นดีกว่าโมซาดก็เลยส่งสายลับตัวท็อปของเขาไป2คนครับคนหนึ่งเป็นสายลับผู้หญิงหน้าตาดีเข้าไปล่อลวงอัลลิชและก็แนะนำมาให้รู้จักสายลับอีกคนหนึ่งที่แฝงตัวไปเป็นนายทหารอิรักซึ่งก็คืออัดนันนั่นแหละแล้วไอ้สายลับคนนี้ก็แกล้งทำบัตรนายทหารอิรักปลอมๆของเขาหล่นแล้วพออัลลิชเห็นบัตรนายทหารอิรักอันนี้ปุ๊บเขาก็เริ่มเล่าเรื่องแล้วก็สาธยายวีรกรรมของตัวเองให้ฟังพร้อมกับเสนอตัวเป็น spy คอยสอดแนมอิสราเอลให้กับอิรักอีกพูดง่ายๆก็คืออัลลิชสารภาพทุกอย่างเองกับปากสุดท้ายอัลลิชก็โดนคุกอิสราเอลไป7ปีก็นั่นแหละครับบางครั้งความจริงใจถ้ามันชั่วเกินไปก็เก็บไว้กับตัวเองนะครับ